สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก้าวไปกับอบจโดย ไอ พี เอ็ม นครชาแนลริเริ่มนะครับสืบสานงานประเพณีเพราะท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ที่วัดธาตุน้อย วันนี้ท่านนายกปีชัยบุญเกียรตินะครับวันนี้มาขอพรบทานคลายกันเลย ส่งไส้ อีกิจไร่ต่อไร่กันไปแล้วมากมายเพราะว่าประธานคลายเรานะครับอดีตการนั้นท่านก็เป็นศิลปินด้วยนะครับเป็นนายนั่งตะลุง ฉะนั้นวันนี้ในการแสดงนะครับถือว่าเป็นคอนเสิร์ตศักดิ์สิทธิ์ ที่อยากให้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของประธานนั้นนะครับจงบันดาลให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนรักกันรักศิลปิน รักนายกปีชัยบุญเกียรติพี่น้องครับน้องไข่หน่วยมาวันนี้ก็เห็นผมแม่พี่น้องมีความสุขกับการปอกเหนียวล่ามเลือกเกินเวลาทอดอุดเหนียวล่ามอย่าไปท่องเผือนกันแล้วกันเดี๋ยววะ มันบางคน เอาละครับช่วงนี้เนื่องจากว่าการแสดงเรามีมากมาย นะครับเป็นการไม่เสียเวลาให้พ่อแม่พี่น้องได้พบกับความสุขความบันเทิงที่ยิ่งใหญ่ช่วงนี้นะครับพร้อมๆกับท่านนายกปีชัยบุญเกียรติขึ้นเวที น้องไข่นุยนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง นะครับ ได้เตรียมตัวเตรียมใจนะครับ สักเดียวใจนะครับท่านมุกดาวันเหลืองสิ้นนี่ก็มาแล้วนะครับท่านชินวร วิเชียรนายกเทศมนตรีตำบลลักชางครับท่านจรึกรัตนบุรีนายกอบตช้างกลาง นะครับและก็พันตำรวจเอกจรัสเจริญกุลนะครับท่านผู้กำกับช้างกลางนะครับลอดไปถึงท่านสนั่น นะครับปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสจของเราทั้งหมดเตรียมพร้อมนะครับช่วงนี้น้องไข่นุยไปแล่พ้นงานไปรู้จักกันว่านายกปีชัยบุญยเกียรติเขาบอกว่าร้อยมันร้อยพันปรือร้อยตรงไหนนอกจากจัดให้พวกเราได้พบกับซี่วิชัยโชว์แล้วยังมีข้องร้อยที่อยู่กับชีวิตเราเพื่อความอยู่ดีมีสุขของพ่อแม่พี่น้องประชาชนท่านทำไมร้อยลูกหลานของเราคนนี้เราไปชมในเรื่องราวที่จะเล่าข้านตรงนี้ผ่านจอทีวีเชิญรับชมครับ
นครศรีธรรมราชเมืองแห่งเสน่ห์ที่งดงามและหลากหลาย อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงาม เป็นเมืองพุทธในแดนใต้ มีวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมสืบทอดกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชาวนครศรีธรรมราช ที่มีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายประกอบอาชีพที่หลากหลายอาศัยอยู่รวมกันอย่างสันติสุข องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของจังหวัด มีบทบาทและความสำคัญในการพัฒนาและบริหารจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมกันนี้ได้เดินหน้าประชาสัมพันธ์และส่งเสริมสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนครศรีธรรมราชให้เป็นที่รู้จัก ส่งเสริมกิจกรรมด้านการกีฬาขยายโอกาสทางการศึกษา สนับสนุนให้โรงเรียนมีความพร้อมมากที่สุด ทั้งสถานที่บุคลากรและสื่อการเรียนการสอน นอกจากนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชยังได้มุ่งมั่นในการดูแลเรื่องถนนหนทางให้แก่พี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ โดยเน้นความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง เดินหน้าโครงการซ่อมแซมก่อสร้างและปรับปรุงถนนหนทางเส้นทางคมนาคมกว่าหนึ่งร้อยสิบห้าสายทางในจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างต่อเนื่องตามลำดับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความสะดวกในการสัญจรไปมาและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยการจัดซื้อเครื่องจักรกลหนักเพื่อให้เกิดความรวดเร็วและทันต่อเวลาในการแก้ไขปัญหา ทั้งหมดที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ให้บริการแก่พี่น้องประชาชนในทุกด้านทุกกิจกรรม ถือเป็นเครื่องพิสูจน์เป็นอย่างดีว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ภายใต้การนำของนายพิชัยบุญยเกียรตินายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช มีความมุ่งมั่นตลอดระยะเวลาการทำงาน เพื่อให้จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดที่น่าอยู่ที่สุดโดยยึดหลักการทำงานที่ว่า ทำทันทีร่วมสร้างโอกาสที่ดีแก่พี่น้องประชาชน
พี่น้องที่เคารพครับ ในช่วงนี้โอกาสนี้นะครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้พบกับผู้นำของพวกเราลูกหลานของพวกเรานะครับ คือ อบจนครศรีธรรมราชพบประชาชนนะครับรอยยิ้มของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ให้ชื่นจิตชื่นใจนะครับต้อนรับนายกพิชัยบุญยเกียรติด้วยเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้มาพร้อมกับ สจในพื้นที่ไล่ฐานนะครับ ตั้งแต่สจขวัญใจพ่อแม่พี่น้องนะครับมุกดาวันเหลืองซีนินครับ เชิญบนเวทีพบกับพี่น้องเลยนะครับท่านชินวรวิเชียรนายกเทศมนตรีตำบลลักชางขึ้นมาด้วยเลยนะครับ ท่านจารึกรัตนบุรีนะครับนายกอบตช้างกลางพันตำรวจเอกจรัสเจริญกุลนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรช้างกลางและก็ท่านสนั่นจิลารัตน์นะครับปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านสนั่นศิลารัตน์นะครับข้อกราบเรียนเชิญนะครับ และสจเขตอำเภอชะว่างทันจิตธรรมบุญญาธิการนะครับ เรียนเชิญบนเวทีเลย พี่น้องเออ นะครับคืนนี้นี่นับกันไม่ตรึกอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นปรากฏการณ์บอกว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียวสำหรับเราลูกหลานโปรตานคลายนะครับที่ได้มาเห็นความสำเร็จของการพัฒนาบ้านเมือง นะครับที่ท่านนายกปีชัยเองนั้นนะครับให้ความสำคัญต่อมิติวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่เห็นพองกับเอกชัยศรีวิชัยและก็ยังมีไล่เรื่องที่ต้องทำเลยครับปรบให้ยาวๆปรบให้ดังๆดังไปทั่วโลกครับในการถ่ายทอดวันนี้จาก ไอ พี เอ็ม และช่วงนี้นะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกผู้นำสูงสุดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้นำความคิดผู้นำวัฒนธรรมแล้วจะร่วมกันนำพวกเรานครศรีธรรมราชไปสู่ทางใดรอยยิ้มเสียงปรบมือให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับ
ข้อกราบ สรีระ ดวงวิญญาณของพ่อตันคลายวาจาสิทธิ์ ที่พี่น้องเคารพนับถืออย่างยิ่ง ข้อกราบนมัสการ ท่านเจ้าคุณ พระราชพุทธิรังสี เจ้าคณะ รองเจ้าคณะจังหวัดที่ปรึกษา คณะจังหวัดพระเจ้าอาวาสวัดฐานน้อย พระเดชพระคุณฐานทุกรูปครับ พี่น้อง ญาติมิตรที่รัก อย่างหญิงครับตลอดถึงพี่น้องสื่อมวลชน ปีที่แล้วก่อนนู้นผมได้เชิญพี่ชินวรมาเป็นประธานเปิดงาน และก็ปีถัดไปผมมาเป็นประธานเปิดงานมาปีนี้ ก็เป็นอีกปีหนึ่งครับ ในฐานะที่พี่น้องให้ผมไปทำงาน วันนี้ผ่านมาสามปี เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ทำงานอย่างหนักครับพี่น้องครับ เพราะว่าจังหวัดนครศรีธรรมราช มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล หนึ่งร้อยหกสิบห้าตำบลสี่สิบเทศบาล สองพัน กว่าหมู่บ้าน ผมจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเยี่ยมเยียนในภาพรวม พี่น้องส่วนล่างเขาก็คิดถึงผมมาก อยากจะให้ผมไปเยี่ยมเยียนในกิจกรรมต่างๆแต่ด้วยห่วงเวลาจำเป็นต้องใคร ต้องข้อความร่วมมือคณะผู้บริหารเพื่อนซ่อจอ เพื่อนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลครับได้ไปร่วมงานหรือไปแทนในกิจกรรมต่างๆนี้ แต่ว่าจากพ้นที่ผมไปเป็นนายกของพี่น้องมาสามปีนี่ครับ ได้มีภาพที่ชัดเจนเกิดขึ้นกับชาวนครศรีธรรมราช เรื่องแรกก็คือได้ส่งเสริมเรื่องการศึกษาให้ลูกหลานชาวนครศรีธรรมราช เรียนหนังสือเก่งขึ้น เรียนหนังสือมากขึ้น เด็กเด็กเบาๆไม่เรียนจับมาเรียนไหม ให้ไปเรียนกศน มีโครงการหลักสูตรมากมาย เพื่อให้พี่น้องจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ความรู้ได้สับเข้าไปในตัว แล้วพอมีปัญญามีความรู้เข้าไปก็จะได้นำพาครอบครัวชุมชน การศึกษาดีเกิดขึ้น เป็นตัวชี้วัดไล่ๆเรื่องที่สามารถรวมกิจกรรมกับพี่น้องชาวนครได้ และพี่น้องชาวนครได้ทำดีเป็นที่ประจักษ์ระดับประเทศระดับโลก เรื่องที่สองครับพี่น้องครับได้มีส่วนรวมในการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรม ในกิจกรรมเรื่องวัดโรงเรียน กิจกรรม ศาสนาของพี่น้อง วันนี้ก็ได้ส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรม ห้าเดือนสิบ ถ้าพี่น้องจำความได้ พี่น้องส่วนล่างเขา กว่าจะไปหาเดือนสิบก็ต้องไปทางถุงส่งสมัยก่อน แล้วก็ ไปยากไปลำบาก และไปสมัยก่อนพอไปถึงก็ตามว่าเดือนสิบ มีเหตุการณ์ที่ไม่ไม่เป็นมงคลมากมายมีคนเสียชีวิต วันนี้จากพ้นที่ผมเป็นนายกมาสามปีพี่น้องครับห้าเดือนสิบเราเปลี่ยนไม่แล้ว ไม่มีใครตายไม่มีคดีความ พี่น้องไปเที่ยวงานเดือนสิบเป็นงานประเพณีพี่น้องไปยังมีเกียรติ พี่น้องไปแล้วอิ่มบุญ เกิดมาหนึ่งชาติข้อได้กราบประทานเมืองนคร พี่น้องเชื่อมั่น ทำให้ผมได้เชิญ พี่น้องทางประเทศไทย เชิญทั่วโลกมาสู่จังหวัดนครศรีธรรมราช ในเทศกาลบุญศาสตร์เดือนสิบก็ดีในเทศกาลวันสำคัญไม่ว่าวันมาฆบูชาวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา พี่น้องไปเวียนเทียนกวนข้าวยาคู ไปห่มผ้าพระธาตุ จากเดิมนั้นเป็นเรือนหมื่น วันนี้มีผู้คนมาจังหวัดนครเป็นเรือนแสน นี่คือความยิ่งใหญ่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดรวมกับสสจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมกับผู้ว่าราชการจังหวัดรวมกับพี่น้องภาคประชาชน ได้ขับเคลื่อน เมื่อมีผู้คนมาเป็นเรือนแสนพี่น้องครับ คนต้องจับจ่ายฉายซ้อยก็เป็นโอกาสของพี่น้องชาวนคร ที่มีอาชีพดี มีประเพณีวัฒนธรรมดี ได้รองรับผู้มาเยือนให้เขาประทับใจ และจังหวัดนครพิเศษคือเรามีทางทะเลมีภูเขา มีลุ่มน้ำมีชุมชนเมือง มีโลมาสีชมพูมีทะเลที่สวยงาม มีเกาะที่สวยงามครับพี่น้องครับวันนี้ในยุทธศาสตร์เหล่านี้ผมได้ขับเคลื่อน ให้พี่น้อง ได้มีอาชีพในเรื่อง โดยชายคนไกล ประเพณีวัฒนธรรมเป็นตัวเชื่อม พี่น้องทำมาค้าขายก็อยู่ได้เพราะมีผู้คนเคลื่อนมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พี่น้องจังหวัดนครทุกอำเภอเคลื่อนกัน ก็จะทำให้มีผลให้เงินสะพัดในกิจกรรมต่างๆนั้นเป็นโอกาสของพี่น้องที่มีอาชีพต่างๆได้มีผู้คนมาเยือนมีผู้คนมาซื้อสินค้าของพี่น้อง อาชีพของพี่น้องจังหวัดนครได้พัฒนาไปตามลำดับครับ พี่น้องประมงชายฝั่งวันนี้ได้มีเรือเรือตรวจการมีปะการังเทียมมีบ้านปลาทำให้ปลามากที่สุดในประเทศไทยที่อำเภอขนอม ยาวไปถึงอำเภอหัวไซสองร้อยยี่สิบห้ากิโล ขยายชายฝั่งจาก สามพัน เมตรสามกิโลเป็น ห้าพันสี่ร้อย เมตรหรือสี่กิโลกับสี่ร้อยเมตรหรือห้ากิโลกับสี่ร้อยเมตร วันนี้ปลามากที่สุดมีผลต่อพี่น้องครับเพราะว่าชาวเล่ลงเล่แล้วได้ปลามามาขายให้พี่น้องบนควังได้กิน พี่น้องจังหวัดนครต้องกินปลาให้มาครับเพราะปลานี่บำรุงสมองปลานี่ส่งเสริมสุขภาพ เป็นปลาเป็นอาหารที่ดีว่าเพื่อน ขึ้นจากชายฝั่งขึ้นมาพี่น้องโซนลุ่มน้ำผมได้ใกล้ชิดกับพี่น้องทำนา อาชีพทำนาของพี่น้องต่อยอดจากโครงการพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโครงการดำริมาให้พี่น้องโซนลุ่มน้ำแปดอำเภอผมยืนยัดเคียงข้างกับพี่น้องชาวนาให้พี่น้องยืนจะยืนอยู่ได้ ลดต้นทุน ข้าวไปสู่กลไกให้หลักประกันว่าทำนาไม่ขาดทุนแล้วทำนามีข้าวมากพอที่จะเลี้ยงพี่น้องชาวนครมีข้าวมากพอที่จะส่งเสริมไปค่ายได้รับภูมิภาคหรือรับประเทศต่อไป ขึ้นมาที่ชาวสวนยางครับได้ต่อสู้กับพี่น้องชาวสวนยางครับ เรียกร้องรัฐบาลมาสี่หน สี่ลบเลยพี่น้องครับไปประท้วงที่ข้อโพมาสี่ครั้ง เรียกร้องรัฐบาลว่าข้อร้อยยี่สิบบาทรัฐบาลทำเฉย เราก็ไม่ที่ทำพรื้ครับวันนี้เลือโลเจ็ดสิบเจ็บปวดในหัวใจ แต่ในฐานะที่ผมเป็นนายกของพี่น้องครับผมคิดโครงการนำร่องขึ้นมาตั้งโรงงานสามโรงโรงแรกที่อำเภอศรีชนเข้าน้อยโรงที่สองที่หมู่สิบหกบางคัน บ้านทับกลางโรงที่สร้างจะตั้งที่ ตำบลข้าวข้าวซากร เพื่อเป็นช่องทางทางเลือกให้กับพี่น้องแล้วจะทำราคายางให้สูงขึ้น พี่น้องชาวนาพี่น้องชาวประมงพี่น้องชาวสวนยางครับ พี่น้องชาวมังคุดผลไม้ครับสักวันหนึ่งครับ ผมจะใช้ความขยันความอดทนของผม สักวันหนึ่งเราต้องกำหนดราคาเองให้ได้ วันนี้เราค่ายของเรานี่เรากำหนดราคาไม่ได้ไม่เหมือนพี่น้องไปซื้อรถเครื่องรถยนต์ ไปซื้อ ล้อยางสักเส้นสักล้อผู้ประกอบการอุตสาหกรรมเขากำหนดราคา แต่ผลผลิตของเราเราไม่สามารถกำหนดราคาได้นี่คือเราเป็นรองเขา และผมเชื่อว่าถ้าพี่น้องรวมรักสามัคคี เราต้องคิดให้ทัน กับกลุ่มทุนเราต้องคิดให้ได้กับควายการผลิตกลไกการตลาดลูกหลานของพี่น้องเรียนหนังสือเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วไม่ที่กลัวอะไรแล้ว เพราะฉะนั้นถึงเวลาขวาเปิดครับ ว่าจังหวัดนครจะเป็นจังหวัดแรกที่ต้องกำหนดราคาข้าวโดยชาวนากำหนดราคาปลาโดยพี่น้องประมงชายฝั่ง กำหนดราคายางพาราโดยพี่น้องยางพาราจังหวัดนครศรีธรรมราชกำหนด ราคาผลไม้โดยพี่น้องผลไม้ของจังหวัดนครศรีธรรมราชประมาณสิบหกอำเภอ สักวันหนึ่งครับพี่น้องครับถ้าเราสามารถกุมชัยชนะนี้ได้ รัฐบาลก็ดีผู้บริโภคก็ดีจะต้องมาดูแลสนใจพี่น้องชาวนครมากกว่านี้ ไม่ใช่ปล่อยให้ตามสถานการณ์เมื่อทุกวันนี้ วันนี้พี่น้องครับ เรื่องสำคัญที่ผมให้ความสำคัญกับพี่น้องครับคือเรื่องสุขภาพส่งเสริมกีฬาตำบลกีฬาหมู่บ้านกีฬาอำเภอทุกอำเภอผมจัดใหญ่ทุกอำเภอให้พี่น้อง พาลูกหลานไปออกกำลังกายอย่างยิ่งใหญ่รับความร่วมมือจากท่านนายกจารึกท่านนายกชินวร ท่านสจทุกท่านทุกคนที่นั่งยืนตรงนี้ขับเคลื่อนรวมกันทำเรื่องการกีฬาเข้มข้นมาตามลำดับพี่น้องครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยนายพิชัยบุญเกียรติ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมคณะรองนายก และทีมบริหาร พร้อมทั้งพี่น้องโซนหลังเขา ขอต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่การแสดง แสงสีเสียงและสื่อผสมชุด อริยสงฆ์แห่งทะเลใต้ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ เพื่อร่วมสืบสานงานประเพณี แห่ผ้าห่มพระธาตุน้อย บูชาพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ และเป็นการรำลึกนึกถึงคุณูปการ ที่พ่อท่าน ได้สร้างไว้มากมายนานับประการ และ
นี่คือภาพที่งดงามนะครับที่เป็นการแสดงออกถึงการได้คารวะต่อประธานคลาย ท่านนายกปีชัยบุญเกียรติ พร้อมกับพี่น้องของเรานะครับได้นำผ้า ขึ้นนะครับห่มองค์ประธานเจดีย์วัดธาตุน้อยรวมกับพี่น้องครับเรือนมื่นวันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่ได้เผยแผ่ภาพนี้นะครับไปทั่วราชอาณาจักรนะครับนี่คือนครศรีธรรมราชนี่คืออดีตอาณาจักรศรีวิชัยเมืองศาสตร์เมืองสิ้นที่พวกเรา ต้องถือว่าเป็นเกียรติยศเป็นศักดิ์ศรีของบ้านเมือง เสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งเราให้กับอบจนครศรีธรรมราชครับพี่น้องครับ